มาแค่ผมก็ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Dead by Daylight มือถือนะครับ แล้วก็ อยู่ผมตีหวนเหมือนเดิมนะครับ มาเกมแรกเราไม่รู้ว่าเจอตัวอะไรนะ โอเค ผมได้โทเทมแล้วหนึ่งอัน สปินล่อไปหนึ่งที ต้องฉีกครับ ต้องดึงออกให้เพื่อนปะ อุ๊ย แล้วกระตุก โดนไปทีนึง โอ้โห แล้วมันหนืดอ่ะ เวลาโดนควันแล้วมันหนืดนะครับ หลอก สวย โอ้โห ยังโดนเฉย เออ อ๋อ ยังไม่หมดอีก เดี๋ยวโอเค thank you เพื่อน เดี๋ยวผมฮิวตู้แล้วกันนะ ค่อยไว เออ เหมือนจะไล่เพื่อนอยู่นะ เดี๋ยวปั่นเลยแล้วกัน ปั่นเลยเพื่อน ปั่นสอง ปั่นสอง มาแล้วเพื่อน แข็งใจไว้เพื่อน เออ สวย มันเป็นทีมเวิร์กที่ดีที่สุด ดีนะเพื่อนให้ตีฟรีหนึ่งที เมื่อกี้ โอเค ลุงบินน่าจะไปช่วยแหละ น่ะ อุ้ย ผมก็มองหาว่าเขามาทางไหน เกือบโดนละ โอเค ตรงนี้มีสองไม้นะครับ ไม้สองแผ่นน่าจะเล่นได้อยู่ แต่ว่ามันเล่นยากตรงที่มันเนี่ย ขู่ไม่โดน อ๋อ มาเล่นยากตรงที่มันโดนควันนี่แหละ โอเค ยังวนได้ครับ พับเลยแล้วกัน กระทืบเปล่า กระทืบดิ หลอก สวย กระทืบเพื่อ โอเค เข้าบ้านใหญ่ครับ มา ตรงนี้น่าจะจุกได้นานนะ เป็น เป็นจุกเด็กนะ ถ้าเขาตามผมเนี่ยบอกเลยว่าเสียเวลา เสียเวลามาก กระทืบเครื่อง โอเค ฮิวนะเพื่อน โอ้โห สปินลั่น โอเค ไป เหลือเครื่องสุดท้ายครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะสปินรอนะ โอ้โห แล้วเขาไม่สนใจผมเลยวะ เนี่ย สปินรอ อุ้ย ตียัดมาเลย มาเด พับไปเลยแล้วกัน หลอก อือหือ แล้วโดนควันแล้วมันหนืดครับทุกคน มันเขาจะไม่ตามผมแหละ นี่เพื่อนไปมาเอ้ย น่า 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 น่าจะสตันด้วยนะเมื่อกี้ โอเค เราได้ใช้ไปสองครั้งแล้วครับ ฮิวตู้ แล้วก็ฮิวด้วยกล่องพยาบาลไปหนึ่งครั้ง ถือว่าคุ้มนะเกมนะ เอา perk เซตนี้มาคือได้ใช้นะครับ เซตเขาเขาเรียกว่าเซตอะไรวะ เซตห่อสูบห่อสองห่อใส่ไข่อะรู้จักเปล่า เฮ้ยเพื่อนหลอกเลย เดี๋ยวผมต้องเดินล่อเขาแล้ว สปิน สวย สปินผมเหลืออีกไม่กี่วิ โอ้ย เดี๋ยวผมเดินให้สปินลีอ่ามาแล้ว อืมเขาไม่ตีป่ะ ผม ผมจะล่อสักหน่อยหนึ่ง โอเคครับผมเกมนี้ก็รอดไปได้ มา ด็อกเตอร์ โอ้โห แล้วช็อตอย่างแม่น โอ้ย โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคนละ add-on แดงด้วยนะ คนนี้น่าจะเอาเรื่องช็อตเป็นด้วย add-on แดงด้วย ถ้าเราเจอด็อกเตอร์แอด แอด add-on แดงแบบเนี้ย เราต้องหา หาแมสที่มันเห็นตัวเขานะครับ ไม่งั้นเรา เราจะเสียเปรียบมาก เพราะว่าไฟ ไฟแดงเนี่ยมันติดตัวเราตลอดเห็นปะ เออ กำลังไปช่วยเพื่อน อยู่ปะ มันจะมานะ เดี๋ยวผมยืนรอเลย รอรับหน้าให้เพื่อนครับ เฮ้ย เอาไปไหนอะ ลงเมนเมนเหรอ ไปหาใคร อ๋อ ไปหาเพื่อน เพื่อนอยู่ข้างล่าง อ๋อ มันจะ มันจะมาเลยนะ ยังไง อุ๊ย <laughs> ไปเปิดตู้หาเฉยเลย เอาเพื่อน โอ้โห แล้วเพื่อนมาทำอะไรอยู่ตรงนี้ ไม่ฉีกไปวะ ทีม เดี๋ยวผมแอบช่วยแล้วกัน อย่าเปิดอันตินะ โอเค มันจะไม่เปิดอันตินะครับ ไปดิ ไป โอเค เพื่อนคนนี้เฟสสุดท้ายแล้วครับ เขากลับมาเพื่อน โอ้โห ชิบหายแล้ว แล้วติดขั้นสาม ไฟแดงติดตูด โอเค มันเขาจะเอาเพื่อน เรียบร้อย โดน เอ้ย เอาโมลีมาด้วยเหรอ ไม่ได้ดู โอ้โห เรียบร้อยเพื่อนกูโดนทำหมันเรียบร้อยแล้ว อ่า ลายต่อไปก็เป็นกูที่เนี่ย โอ้ หลบ พับไปเลยแล้วกัน โอ้โห เล่นยากจัด ไฟแดงติดตูด เจ็ดสิบสองไหม อุ๊ย ชิบหายแล้ว อืม เจ็ดสิบสองไม่ได้ ฉีกครับ ตรงนี้มีไม้ ทันไหมวะ โอ้โห เกือบไม่ทัน โอเค กลับมาที่เดิม ยังไง อุ๊ย โอ้โห เอ้ย มันกระตุกวะ ไม่โดน <laughs> หลอก โอเค เจอกันแม่เทพเพื่อน ยกหลอกไปหนึ่งที เข้าไม้หลอกไปอีกหนึ่งที <laughs> กระโดดกลับ โอ้โห ไม่ทัน ไม่น่ากระโดดเลย เพื่อน โอ้โห กูเลยอย่างเชื่อเขาไม่ได้ตาม ว่าไม่ดูหลังเหรอวะ เพื่อนพับไม้ เพื่อนพับไม้ทิ้งเฉยเลย แม่เทพซะด้วย โอเค save ได้ save ครับ ฮึบ อ๋อ แล้วแมสทึบตรงนี้ไม่เห็นตัวด้วย เราน่าจะเสียเปรียบ อ๋อ เสียเปรียบประจัด ชิบหายแล้ว โยก โยกหลอกไม่ได้ เอ้ย แล้วโม โมลี่ได้หรอ โดนแขวนเฟสเดียวนี่นะ อ่า เรียบร้อย <laughs> อย่าดูหน้าดิ ไอ้เมกก็หน้าขาวเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับผม ก็เกมนี้ตายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้ แอดออนแดง โมลี่แดง โนวันด้วย โอ้โห จะเอาอะไรไปรอดอ่ะ ถามจริง อุ๊ยไม่เห็นใช่ไหม ไม่เห็นใช่ไหม อย่าหันมานะ เองไม่ได้ใส่หูฟังเล่นใช่ไหมไม่ได้ยินแบบเนี้ย โอเค เหมือนจะไม่ใส่หูฟังเล่นนะ ไปไปเพื่อนเราจุกไป ไปเพื่อน อุ้ยเปิดอันติวะชิบหายเลยเพื่อนเขาเปิดอันติ เพื่อนระวัง พาไปก่อนเออสวยสตันด้วย โอเคไม้ข้างหลังนี่มีแผ่นหนึ่ง ฮะไม่เอาเหรอ เหมือนจะไม่เอาผมนะ เอาไม่เอา ยังไง โอเคอุ้ย ข้าม ฮึบอุ้ยโอ้โหแล้วมันมันดึงขาปกติ ปกติมันจะไม่โดนนะ แล้วเหมือนเหมือนจะกระตุกนิดนึงน่าจะเป็นที่เน็ตนะครับ เสียเลือดฟรีเลย โอเคเปไปก่อนแตะเครื่องด้วย โอ้โหแล้วตียัดมาเลย ไม่กลัวไม้นะคนนะ หลอกไปทีนึง สวย เหลือเครื่องเดียว โอ้โห ไอ้เหี้ยพออันตีเต็มเปิดเลยว่ะของจริงนะคนเนี้ย ยังไง อุ้ยไอ้ ไม่โดนเฉย ปกติมันต้องโดนนะเมื่อกี้ ออมตูด ออมตูดไปทีนึง พับเลยแล้วกัน ไม่วนละ โอเคมันจะทิ้งครับ เหลือเครื่องสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวขอฮิวก่อน โอเคเพื่อนฮิวหน่อย สวยไป เปิดประตูออกกัน เฮ้ย ชิบหายแล้ว เหมือนจะเห็นผม เฮ้ย ตีอะไรอ่ะ อือหือ นี่ไง เอ้ย เอาไม่โดนอีกแล้วเหรอ สองครั้งอะนะ งงเลย ชิบหายแล้วใครเปิดประตูวะน่ะ รอแป๊บนึงเพื่อน เนี่ยหาทาง เอ้า โอ้โห ไม่ได้ข้ามหน้าต่างมาเหรอ อืม ชิบหาย ไม่ได้ดูเมื่อกี้ โอ้โห โปรไทม์ไม่มี สวยแล้วเพื่อน ไป โอ้ ผมไม่มีแทงหลังด้วยดิ เดี๋ยวคานออกจากเบสเมนต์แป๊บนึงเพื่อน ไม่อย่าอุ้ม อ๋อขอร้อง โอ้โหแล้วลงเบสเมนต์ด้วย โอเคครับผม ก็เกมนี้ก็ตายนะ จี จี เดี๋ยวเราไปดูเกมต่อไปเลย น้องริน รินยามาโอกะ มาปะวะ หล่อนนั่นเนี่ย เหมือนจะมีทานาด้วย ไอคนนี้เขายืนหลอกเฟดว่ะ เออมัน ว่าแล้ว เหมือนได้ยินเสียงของลุง ไม่เสร็จด้วยเครื่องเนี้ย โอเค ตัว ตัวนี้จุกได้นะ จุกได้นานเลยแหละตรงเนี้ย เฮ้ย แมวเด้งว่ะ เหมือนจะกลับมา กลับมาครับ ไม่ยอมให้เสร็จว่ะ น่าจะห่วงเครื่องนี้นะ ดักเหรอ เฟด โอเค วิ่งต่อไม้หมูครับ ไม้หมูไม้วัว โอ้โห ไม่ยอมไม่เสร็จจริงๆ หลอก สวย โอ้ย แล้วมีแลนคอด้วย โอ้ย แล้วใครใช้ไม้ไปวะน่ะ เหลือสองเครื่อง เหมือนจะมานะ อุ้ย อื้อหือ ลุกช้าเกิน กระทืบเครื่อง โอเค ชิบหายแล้วครับ ออกดีกว่า เดี๋ยวตายเหมือนตาเมื่อกี้ เครื่องเสร็จแล้วไม่ออก ไม่ได้ เขามีทั้งโนวันแล้วก็ไอ้นี่ด้วยนะ เขาเรียกว่าอะไร แลนคอร์ ถ้าผมล้มนี่คือผมโดนโมลี่เลยนะ โอเคครับผม โอ้โห แล้วตัวแรงมาเลย มีรูนสาม เอ้ย โอ้โห เรื่องจัด เปิดเกมมาก็เอาล้มไปหนึ่งคน เฮ้ย เดี๋ยวมาลองดูดิ เอาเรื่องเปล่า ไม่โดน เอ้ยเฮ้ย เลี้ยวโหดเหมือนกันนะเนี่ยคนเนี้ย กระโดด อุ้ย อื้อหือ จะโดนดึงขาตลอดเลย ตอนกระโดดหน้าต่างอะ โอเค เอ้ย เหมือนจะมีทิงเกอร์เลอร์ด้วย ฮะ เอ้ย ทำไมยืนนิ่งอะ เอาใส่หน้า หลอก สวย โอเค เหมือนจะทิ้งครับ เอ้ย มันมาเพื่อน เจอกัน โอเค แต่ไปเครื่องนึงเหลือสามเครื่องครับ โอ้โห แล้วเปลี่ยนเป้าหมาย สวยแล้ว ไม่มีตายยาก หลอกไม้ หลอกกระโดดหน้าต่าง สวย สวย อย่างดีที่หลอกได้นะเมื่อกี้ ไม่งั้นผมล้มไปแล้ว เอ้ย ทำไมยืนนิ่งอะ ออกหรือเปล่า ไม่เอาไม่ออกนะ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหล ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ฮะ ออกจริงเหรอเพื่อน เดี๋ยวนะ ไอ้ ถ้าออกมันจะเป็นบอทเนี่ย แสดงว่ายังไม่ออกหรือเปล่า น่ายังไม่ อ่า เรียบร้อย น่าเสียง เสียงเป็นบอทแล้วไหมเมื่อกี้ อ่าเรียบร้อยครับ น่าจะออกแหละ พอเรามาเออมันก็ข้ามตามเรียบร้อย เรียบร้อยครับผมเป็นบอทเรียบร้อยอ่าเปิดตู้ ต้องเปิดสองตู้นะถ้าเป็นบอทอ่ะ โอ้ อ่าเรียบร้อย <laughs> โอ้ไม่น่าเป็นรังแกเขาเลย อ่าข้ามตาม พอมาทางนี้ก็ข้ามกลับสวย เปิดตู้เล่นแล้วทีเนี้ย ไปออกดีกว่า จี จี ครับผม เกมที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยเกมที่ห้าแล้วปะ มาเกมนี้ก็เกมที่หกนะครับทุกคน จะ เจอกับไอ้หย่อยนะ มาดูกันว่า <coughs> ไม่โดนหรอก ผมจะจุกไอ้หย่อยได้นานหรือเปล่า พับไปก่อนนะดูเชิงเขาเรียกว่าดูเชิงหลอก หมดเอ้ยสวยหมดพอดี แขนยาวซะจริง โอเคครับผมเปไปหมดอะ วิ่งย้อนครับโอ้โหตอนนี้ไม่ไม่มีไม้เลยไม่น่าออกมาสวยแล้ว น่าจะล้ม อ่ะ โอเค thank you เพื่อนเหลือสองเครื่อง ปั่นนี่ปั่นกันดีกว่า ไป ประตูอยู่ไหนวะน่าจะเห็นผมนะน่าจะมีบาร์บีคิวนะครับไปหย่อยนะ อ่าเรียบร้อยเพื่อนเอาไปหมดแล้วแล้วปล่อยกูไว้คนเดียวไงเพื่อนโอ้โหเลยคนเดียว เราโอ้ยแมวเด้ง เราจะวิ่งสุ่มสี่สุ่ม เราจะวิ่งสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ อย่านะอย่าได้ยินเสียงนะ โอเค เฮ้ย หลุม หลุมอยู่ตรงนี้ เร โอ้โห กี่เกมมันเนี่ยหกเกมครับวันนี้ คลิปนี้หกเกมนะ ก็ดูกันแบบจุใจไป น่าจะประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปนะ โอเคครับผมสำหรับ วันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย